สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องได้เป็นหนึ่งไก่พี่น้องหนึ่งไก่หนึ่งแล้วไหมพี่น้องเอ้ยโดนให้พี่น้องสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยยันบ่สุกครับผมมามาพี่น้องหนึ่งไก่เป็นโตเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งครับผมหนึ่งแล้วไหมยังห่อนอยู่เลยพี่น้อง ยังห่อนอยู่ครับ หนึ่งเป็นโตเลยพี่น้องแต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้ใส่แต่ไก่เนี่ยอันนี้ก็เป็นแจ่วแจ่วบักนาวสมๆพี่น้องเอ้ยผักกับก็มีแตงครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ มาแซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเด้อครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆเลยครับเบิ่งๆพี่น้อง ผมก็นึ่งดนเนาะย่านแต่มันบ่สุกพี่น้องเอ้ย เอาออกก่อนเด้อตัวนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มาพี่น้องบาดนี้ได้เวลาแล้ว ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องในการในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้องโอ้ไก่บังแค่หน่อยบ่เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเนาะเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมามา โอ้ยหนึ่งโดนหลายพี่น้องผมก็หิวเข่าวเลยผมก็ได้ กินแต่ไก่เลยพี่น้องผมสิกินเบิดบ่ โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน ใส่ขานี่แหละครับผมก่อน พี่น้องครับ มาเด้อแซ่บๆน้ำหนุ่มสกลครับผมพี่น้อง สำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาครับจัดให้คือเก่าพี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเฮ้ยพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมเด้อครับ อืม แก้วพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง เด็ดอีหลีไก่นึ่งสมุนไพรพี่น้อง หนึ่งใส่อัน ใบกะเพราพี่น้องเอ้ยหอมๆครับ อืม อืม ไก่บ้านครับพี่น้องไก่บ้าน อืม มาเลยครับ แซ่บๆนะผมเด้อพี่น้อง พี่น้องเลย ครับครับพี่น้องครับ อืม เนื้อแน่นๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง ตัวใหญ่ๆใส่โลครับผม แจ่วสมพี่น้อง อืม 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 เจ็ดพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนผมเด้อครับ อืม อืม ปีกปีกพี่น้อง โอ้เหนียวเหนียวพี่น้องเลย คำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเลย อืม แปลกตาบ่พี่น้องเมื่อนี่แปลกตาบ่ ข้างหลังผมข้างหลังผมครับ จัดมาใหม่พี่น้องจัดมาใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ้ง เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อมีแต่แบบเก่าๆนะพี่น้อง จัดให้เราเด้อพี่น้องเด้อ แบบใหม่แบบใหม่พี่น้อง ฉลองฉลอง อืม พี่น้องครับ อืม หนึ่งไก่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย แซ่บอีกคือเก่าครับ อืมเบิ่งพี่น้อง เนื้อขาวๆเลยครับ สุกดีขนาดพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองชั่วโมงครับบ่สุกก็จิว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ เหนียวพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบาดนี้ คุยเจียวคำใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับ มาพี่น้องมา อืม จวดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เจียวครับ เด็ดพี่น้อง แซ่บไปดีพี่น้องเลย คักอีหลีพี่น้อง อืมแนวแซ่บมันพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ดักไก่พี่น้องนี่ละ ที่เด็ดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ พี่ พริกเต็มคำเลยครับ ใส่คำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ แซ่บน้ำผมนะครับเบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งคำนี้ครับ อืม ครับพี่น้องครับ อืม เบิ่งเนื้อมันพี่น้องมีแต่เนื้อเด้ครับโอ้ยไก่ไหม เนื้อเด้นี่พี่น้อง คุยเจียวคำไงพี่น้องเบิ่งคือเก่า เบิ่งครับพี่น้อง อืม คักพี่น้อง อืม เนื้อเลยพี่น้องเลย อืม จะสมุนไพรเลยพี่น้อง โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน ฮ้อนอยู่โอ้ ฮ้อนพี่น้อง อืม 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 ตรงนี้โอ้ เนื้อหน้าอกมันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง คำใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับ อืม จวดพี่น้อง โอ้เจ้าอะพี่น้องเอ้ย ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี่อาจจะเป็นการบ่สุภาพเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ บ่กินจังงี้ก็จักสิให้ผมกินจังไดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ เอ้ยพี่น้องอุ้ยเนื้อไหมเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งขาวๆเลยครับ ไก่สดๆเลยครับพี่น้อง จิ้มแจ่วคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ อืม เบิ่งพี่น้องเนื้อ กินเนื้อซะก่อนพี่น้องเน้นเนื้อ อืม อืม ดุเดือดเลยพี่น้อง ดุเดือดครับเมนูนี่ถึงถึงพี่น้องเอ้ย หอมเครื่องตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย อืม ได้ใจผมเลยครับเมนูนี่ คักบ่บาดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแล้วครับ หนังหนังหนังพี่น้องหนังมัน อืม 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 สุดท้ายพี่น้องอิ่ม คำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง อืม เจ้ากับพี่น้องนะ คำกับพี่น้องโอ้แซ่บเว้ยพี่น้องเลย แซ่บดีครับ อืม เบิ่งพี่น้อง อืม อืมอร่อยมั้ย อืม คักพี่น้อง อิ่มพี่น้องเอ้ยเนื้อสัตว์ออกบาด โอ้ยพี่น้องเกือบเบิดพี่น้องพูดโอ้ยกินคนผู้เดียวกินไก่เกือบเบิดโตไหมพี่น้องเอ้ยไก่เป็นกิโลพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ก็เสียไว้กินขาบต่อไปคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับบ่ได้เอาทีมเอาหยังหรอกครับผม อ่ะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บล่ะครับพี่น้องครับ รายการพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็ได้ที่ผมเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะเป็นเมนูหนึ่งไก่สมุนไพรพี่น้องใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้บ้านเฮาใส่อัน ใบกะเพรา หอมๆครับพี่น้องครับเอา สุดท้ายนี่ก็หนุ่มสกลกับผมยังฝากพี่ตอนน้องคือเก่าละครับพี่น้องครับฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับผมพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามก็เป็นหนึ่งกำลังใจเนาะครับเนาะให้ผมในการที่คลิปต่อไปครับผมพี่น้องครับการกระทำใดบ้าจาใดของหนุ่มสกลครับผมพี่น้องบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาติดตามเนาะผู้ใดบ่ทันติดตามกดเบิ่งคลิปแล้วมากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาหนุ่มสกลในที่ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ละครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ